พี่น้อง ได้ยินบ่เสียงฝนพี่น้อง มาแล้ว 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 ตกโดนๆ เด้อ ตกให้ได้น้ำได้ตอนพี่น้อง หลังจากอบอ้าวมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วพี่น้อง ตกมาแน่ มื้อแลงคือสินอนสำบายดีพี่น้อง บ่ฮ้อนบ่อ้าว แต่ว่าฝนตกก็เปิดแอร์คือเก่าพี่น้อง ชินแล้วบัดนี้ เปิดพัดลมห่มผ้า เปิดแอร์ห่มผ้า เฮาถึงบ่โอดครวญในเรื่องค่าไฟพี่น้อง เฮายอมรับว่าเฮาเปิดแอร์เนาะ ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ให้อยู่สำบายนำเขาแน่ ฮะ ไปเบิ่งเขากินหมูกระทะ หมูกระทะจ้า โอ้ หนูไปลองตรงนั้นเหรอ บ้านช่างรั่ว บ้านช่างเด้อนี่พี่น้อง เฮ็ดบ่แล้วจักอย่าง เบิ่งสายไฟระโยงระยาง ถ้าไปจ้างคนอื่นมาเฮ็ด มันหน้าหงิกหน้างอคือหยังนี่ มันบอกมันเฮ็ดเป็น แต่ว่ามันบ่เฮ็ด เบิ่งดู งึดหลาย นี่แหละเขาว่าบ้านช่าง บ้านช่างไม่มีอะไรที่สมบูรณ์และเรียบร้อย โอ้ย คือเซาล่ะ อย่าเพิ่งเซา อย่าเพิ่งหยุด ตกอีก ตกอีกก่อน ตกอีกก่อนพี่น้อง อย่าเพิ่งไป ตกแค่นี้สิได้น้ำได้ตอนบ่เนาะ ตกโดนๆ นี่จักชั่วโมงหนึ่งก็ยังดีแฮงๆ น่ะ ภาพเบลอๆ ภาพเบลอๆ มันดูพี่น้องมันสิหนีละแหม โอ้ ก็สะ คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า